สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน <laughs> มื้อนี้กลับมาอีกแล้วเนาะจ้า หลังจากที่ดองคลิปไว้โดน <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิพาไปมีสาระเด้อจ้า สิไปสับหน่อหวายจ้า แต่ว่าจากการเลือกมอไซค์ มีมอไซค์สองคันจ้า สองคันใช้บ่ได้ทั้งสองคัน คันหนึ่งก็สตาร์ทยาก เก็บเรียบร้อย คันที่สองสตาร์ทยาก แล้วก็ไปช้า แต่ก็ได้ <laughs> มีรถบ่มีรถดีจักคันเลยจ้า มีแต่รถคันห่างๆ เทื่อสิออกจากบ้านได้ แม่ยืนจ่มอยู่เป็นชั่วโมงแล้วจ้า หารถคันดีบ่ได้ รถคันนี้ก็ใช้ได้อยู่จ้า แต่ว่ามันแฮ่งช้า แบบว่าเบิ้ลแต่ละเทื่อนี่พู้น เบิ้ลอืดก็อืด เทื่อสิขึ้นได้เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยสิพาออกบ้านแต่เช้าเนาะจ้า ไปสับหน่อหวาย ไปเบิ่งวิถีบ้านๆ ของการหาหน่อหวายเนาะจ้า ปลูกหน่อหวายไว้ประมาณไร่กว่าจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเฮามีออเดอร์ เฮาก็ต้องไปรับออเดอร์เนาะจ้า เช้านี้เพิ่นบอกว่าสั่ง 300 จ้า ไปกันเลยเนาะจ้า เบิ่งถนนบ้านข้อยเฮ็ดใหม่อย่างดี แล้วเบิ่ง โอ้ เขาเอิ้นว่าทางแลดหรือทางลาดก็บ่รู้คือกัน ก็สมชื่อทางแลด <laughs> ไปกันเลยจ้า บรรยากาศสองข้างทางดอกไม้สีเหลืองชอุ่ม แหน่ ไวเหมือนโกหก ฮอดสวนแล้วจ้า แม่ก็ทำการเปิดประตูเงินล้าน <laughs> ประตูนี้ท่านได้แต่ใดมา อันนี้ก็คือประตูงามๆ นะคะ อันนี้แม่ก็สิดึกเข้าไปเนาะจ้ะ ดึกไปเป็นฟืน <laughs> นี่คืออุปกรณ์อีแม่ จักแม่นหยังแหน่เพิ่นขนมา เพื่อความสะดวกสบายในการตัดหวายเพิ่นว่า เทิงเก้าอี้ เอามาไว้ท่านั่งเนาะจ้าเนาะ อันนี้คือสวนหน่อหวายนะคะ ผู้ใดทันได้เคยเห็นหน่อหวายเนาะ ว่างๆ ข้อยสิพาข้อยหมู่เจ้าขุดจิหล่อ อันนี้คือขวยจิหล่อ แม่ก็ทำการลอดแล้ว เฮาอย่าไปใกล้มันเด้อนี่ หนามหวายนี่ ปักมื้อหนึ่งปวดอยู่ 5 มื้อพู้น เทื่อสิเซาปวด พอมาฮอดแล้วอีแม่ก็บรรเลงเลยจ้า เอาต้นใกล้ๆ กองไฟก่อน เพิ่นว่าสิทำการฌาปนกิจหน่อหวาย เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเอาหน่อหวายออกก่อนจ้า เพื่อที่สิบ่ให้มันลนไฟ แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่หาหน่อใกล้ๆ กองไฟก่อน ให้อีหล่าทำการฌาปนกิจหน่อหวายเนาะจ้า นั่นก็คือการจูดไฟ อูดยุงเนาะจ้า ยุงมันหลายเนาะจ้า ก็เลยต้องจูดไฟ อันนี้บ่ให้ดราม่าเด้อจ้า บ่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อม <laughs> ก็คือหน่อหวายคันเราบ่ทำการเผามันหนามมันก็จะบ่หายเนาะจ้ะ เมื่อเราเผาแล้วเราก็จะเอาพวก ฝุ่นเถ้าที่เผาแล้วนะจ้ะ ไปยายใส่หน่อหวายได้มันก็จะเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะ คันเราบ่เผามัน มันก็ถือว่ามันจะละลายไป มันก็จะโดนเนาะจ้ะ หนามมันก็จะบ่หาย เพราะฉะนั้นแล้วเราสิมาเอาอยู่ซุมื้อซุมื้อแบบนี้ เราต้องทำการเผาเท่านั้นจ้ะ เพื่อที่สิเอาฝุ่นไปใส่หน่อหวายได้ต่อจ้ะ ระหว่างรอให้ไฟลุกอยู่นี่ เราก็จะหาเวียกมาเฮ็ด แม่ก็หาแนวมาใส่ไฟ แม่ว่าไฟมันลุกโพดเนาะจ้ะ มันมีใบแห้งมันหลาย เราก็จะทำการว่างงานจักหน่อย แม่ว่าให้ไฟดับก่อนจั่งเฮ็ดเวียก ก็เลยมายายใบตะไคร้เนาะจ้ะ ใบตะไคร้อันนี้เฮ็ดอยู่บ้านเนาะ เพิ่นบอกว่าเอาใบตะไคร้มาใส่มันจั่งสิบ่มีหญ้า แม่ก็เลยบอกให้ยายยายทั้งใบข่าใบตะไคร้เนาะจ้ะ เอายายใส่กองมันไว้ บ่ให้หญ้ามันขึ้น แล้วก็ให้มันชุ่มชื้น ก็สิงาม อันนี้หน่อหวายนี่คือหน่อหวายเราปลูกเองเด้อจ้ะ บ่แม่นเกิดตามธรรมชาติเนาะ เป็นหน่อหวายที่ปลูกนะคะ หลายสิบปีแล้วล่ะจ้ะ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพู้น พอใหญ่มาก็ได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะจ้ะ ทำท่าตัดหน่อหวายคือดอก พี่น้องจ๋า คันผู้ใดสิเฮ็ดตามนี่ ต้องมีความชำนาญหรือว่า <laughs> ต้องมีความรู้จักหน่อยเด้อจ้า เพราะว่าข้อยก็สับบ่เป็น สับออกมาจากกอบ่เป็นคือกัน มีแต่แม่เนาะจ้ากับพ่อเป็นผู้สับออกมา เราก็สิทำการเลาะซื่อๆจ้า เลาะเอาใบเอา เขาเอิ้นอิหยังอะ <laughs> เลาะเอาหนามมันออก เพราะว่าเราสิเอาไปทั้งต้นเพิ่นบ่ซื้อเนาะจ้า <laughs> ซุมื้อนี้ลูกค้าก็สะดวกคือหยังนี่ เพิ่นบอกว่าให้ตัดไปนำ เราก็เหลาให้อย่างดีเลยจ้า เพิ่นพร้อมแกงเลย ทำการสอดๆๆๆไปเรื่อยๆจ้า หลังเฮาที่แรกเอาเก้าอี้มาว่าสินั่ง ก็เลยว่าคันนั่งเก้าอี้มันนานแล้ว <laughs> เราต้องยืนสอก่อนจ้า เอาว่าหน่อหวายสวนนี่มันหลาย เทื่อสิแล้วเราต้องฟ้าวเอา ยอดมา300สิเอาเพิ่มเป็น400เงิน เอาไปขายตลาดนัดนำจ้า เราก็ต้องทำการให้มันไวต่อเวลา <laughs> ต่อเวลานั่นก็คือฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ จักหน่อยเดี๋ยวพ่อก็มาสมทบจ้า พ่อไปขายของอยู่ตลาดนัด เพิ่นไปขายของตามบ้านแหมจ้า เดี๋ยวยามจักหน่อยพ่อก็จะมาแล้ว พ่อก็สิมาสมทบ พอสิมีคนซอยอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้เราก็มากับแม่สองคน ถ่าพ่อก่อน พ่อเข้าในหมู่บ้านขายของตอนเช้าเนาะจ้า ขายทั้งเช้าขายทั้งแลงเด้อจ้า คันผู้ใดสนใจก็ไปหาผักเบิ่งกันได้ที่ตลาดบ้านจำเริญเนาะจ้า อันนี้ก็สอไปเรื่อยๆ จ้า บัดนี้เอาหนามออกแล้ว เราก็สิมาสอให้เปลือกมันบางลงเนาะจ้า แล้วก็จะเอาไปปอกพร้อมเด้จ้า บ่แม่นว่าเฮ็ดส่ำนี้เด้ พี่น้องจ๋า ผู้ใดสิซื้อน่ะ อย่าต่อเด้อจ้า มันเฮ็ดยากยาก หนามก็หลายหลาย เฮ็ดไปจ่มไป สิบอกว่าคันหนามปักเนี่ย ปวดอยู่ 3 มื้อเลยเด้อจ้า อันนี้ก็ปวดอยู่ 3 มื้อ ทันได้เซาหายอยู่เนี่ย ปวดคัก คันหม่องใดที่หนามมันทิ่มมันแทงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตุ่มยุงกัดน่ะจ้า เต็มเลย เพิ่นว่าหวายมันมีพิษ มันแม่นอีหลีตั่วนี่ เพิ่นว่ากินหวายแล้วปวดขา แต่ผู้เฒ่าก็มักคือเก่าจ้า หวายมันเป็นแนวแซ่บ ของแถลง สั่งแต่ละเทื่อเนี่ย บ่ต่ำกว่า 300 เนาะจ้า คันสั่งเนี่ย เราต้องตัดก่อนอีกมื้อหนึ่งเลยเด้จ้า สมมุติว่าเพิ่นสั่งเอา เราก็ต้องตัดเพิ่นก่อน ข้อยหิวข้าว ข้อยได้เคิ่งหนึ่งแล้ว ก็เลยกินข้าวจี่จ้า แม่ห่อข้าวจี่มาให้กับอันนมจ้า อีแม่กินอยู่เฮือนถ่าแล้ว เทื่อสิมาล้างหน้าแต่งโต เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นกินก่อนแล้วจ้า อันนี้คือหม่องไว้จ้า ได้เคิ่งหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าหิวข้าว ข้อยก็มานั่งโซ้ยเลยจ้า ผู้เดียว ดูดนม แล้วก็ข้าวจี่จ้า อีแม่จี่มาฝาก ระหว่างนั้นข้อยกินอิ่มแล้ว ข้อยก็จะเริ่มงานต่อไปจ้า <laughs> บ่พักเลย เราต้องแบบว่ารีบทำเวลาเนาะจ้า คันแดดออกนี่มันจะร้อนมากเลย แล้วคันเราบ่อยากให้มันร้อนแดด เราก็ต้องฟ้าวเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ สิเป็นคนดังอีกแล้วเด้จ้า ก่อไฟจ้า อันนี้ก็เฮาก็สิหยับมาอีกทางหนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่าดังไฟแหน่ลูก ยุงมันหลาย ว่าซั่นว่า เฮาก็เลยต้องดัง ในระหว่างที่ดังไฟแล้วแล้วนั้น เฮาก็จะเฮ็ดต่อไปจ้า เฮ็ดจนกว่าสิแล้วพู้นล่ะมื้อนี้ ย่างไปย่างมา อ้อมไปอ้อมมา ดังไปดังมา ถ่ ให้ไฟลุก ไฟก็บ่ลุก <laughs> ไฟก็ลุกยากจ้า คันมันใบแห้งบ่หลายมันก็สิลุกยาก แต่ว่าคันใบแห้งหลายมันก็จะลุก แหน่ บัดเนี่ย ดูดังไฟอูดเจ้าของจ้า <laughs> ควันมา เราก็ต้องหลบนะคะ <laughs> ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ เพิ่นว่า ว้าย ควันเอา ควันเอา แสดงว่าข้อยผู้ดีเนาะจ้า <laughs> ไปบัดนี้ ไปชื่นชมสวนกันจ้า อันนี้คือต้นกล้วยนวลเนาะจ้า กล้วยนวล กล้วยในนั่นล่ะ เอามาหว่านไว้ ต้นมะฮุ่ง มะละกอ แล้วก็ต้นดอกกระเจียวเนาะจ้า อันนี้ก็คือปลูกไว้แซมๆ หามันได้กิน แม่ก็หาใบมา อันหน่อหวายมาใส่อีกเด้ มันก็อูด มีแต่ควัน เทื่อสิตัดได้ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซั้นล่ะ ทำการ อันนี้บ่ <laughs> ยากแต่นำกองไฟ เทื่อสิได้ตัดหวาย คันอูดไฟ คันบ่อันนี้มันก็ดีคือกันจ้า เพราะว่ายุงมันจั่งบ่มาใกล้ คันเราบ่จูดไฟยุงหลายแฮงจ้า อยู่ในป่าเทิงยุงเทิงหิ้น ผู้ใดบ่รู้จักหิ้น หิ้นภาษาไทยเอิ้นหยังข้อยก็บ่รู้คือกัน <laughs> อันนี้ก็ยากนำไฟอีกแล้วเดะนี่ ไฟบ่ลุกก็ยาก ไฟลุกก็ยาก มาจ้า ต่อ ถากไปจั่งซั้นล่ะ ถากไปเรื่อยๆ หมดมื้อ ไปตั้งแต่จักโมงล่ะ 6 โมง ได้กลับบ้านเกือบ 10 โมงจ้า เทื่อสิแล้ว สิถากไปจั่งซี้ล่ะจ้า เรื่อยๆ แม่ก็สิเป็นคนสับมาให้ เพราะว่าสับบ่เป็น เรามีหน้าที่ถากหนามกับถากใบออก ควันอีกแล้วจ้า <laughs> ผู้ใดมาเฮ็ดควันแท้ ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ เพิ่นว่า ควรใส่ข้อยแบบเต็มที่เลยแหละจ้า สงสัยสิผู้ดีเนาะ ถากไปเรื่อยๆ จ้า ถากอยู่จั่งซั้นล่ะ แม่ก็ว่าบัดใดพ่อมึงสิมา พ่อคือนานมาแท้ หาโตซอยจ้า <laughs> ตอนนี้เมื่อย เมื่อยหลาย ย้ายอยู่สามหม่องแล้วจ้า สามกองแล้ว แห พ่อมาแล้วจ้า พ่อไปตลาดไปขายของอ้อมบ้าน ของก็มาจ้า พ่อก็เลยต้องมาซอยต่ออีกจ้า เทื่อสิได้เงินเนาะจ้า มาแต่ละบาทนี่มันยากแท้เด้ ตื่นเช้า เทื่อสิกลับมาก็ค่ำ <laughs> แต่ก็เป็นความสุขของเพิ่นจ้า บอกว่าบ่ให้ไปเนี่ยเพิ่นเครียด ก็แล้วแต่ ให้เพิ่นไป เพิ่นไปเพิ่นได้พ้อหมู่ พี่น้องจ้า ควันอีกแล้ว <laughs> ควัน ข้อยก็เฮ็ดบ่ได้ ย่างอ้อมไปอ้อมมา พ่อเป็นผู้กำกับกองไฟ <laughs> ควันกะด้อกะเดื้อ เร่งมือกันจ้า สองสาวแม่ลูก พ่อก็เป็นผู้ตัดให้จ้า เฮาก็จะเป็นผู้ถาก ถาก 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 เทื่อสิได้หน่อหวายแต่ละหน่อเนาะจ้า ต้องผ่านความลำบากมาแค่ไหน อยากให้หมู่เจ้ารู้ เวลาหมู่เจ้าซื้อข้อยอะ หมู่เจ้าอย่าต่อหลาย เทื่อสิได้เด้จ้า สอแล้วสออีก ตัดแล้วตัดอีก พ่อก็จะไปตัดมาจากทางในเนาะจ้า หน่อหวายนี่ปลูกไว้ตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะจ้า ตั้งแต่พ่อไปนอกพู้นนะ บ่แม่นเกือบ 20 ปีแล้วบ่ เทื่อเฮาสิมีป่านี่ ปลูกไว้ตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อย จนตอนนี้ใหญ่แล้ว เพิ่นก็ให้ราคา เดี๋ยวนี้หน่อหวายขายดีเนาะจ้า แต่ก็บ่มีเวลามาเอา คันสิมามีเวลามาเอาแท้ๆ ก็ต้องแบบลูกค้าสั่ง คันผู้ใดสิสั่งจองก็สามารถสั่งได้เด้อจ้า ต้องสั่งก่อนมื้อใช้งานมื้อหนึ่งเนาะจ้า คันสมมุติว่าสิเอามื้ออื่น ต้องสั่งตั้งแต่มื้อวาน มาจ้า วันนี้เฮาก็พร้อมแล้ว พ่อเคี่ยวกลับบ้านเนาะจ้า ได้ครบแล้ว เฮาก็สิเมือบ้าน ขนของขึ้นรถซาเล้งคู่ใจ บ่ป๋า <laughs> คันนี้ล่ะจ้า พาไปหากิน พ่อคันนี้ไปขายของตลาดนัดจ้า บ่แล้วดอก เอาเสียมคือเก่า ตัดตะไคร้กลับบ้าน <laughs> แม่ว่าตะไคร้มันยัง ตัดมันไปแซมกับข่ารวมว่าซั่นว่า ไปขนขึ้น ขนขึ้นรถจ้า เราจะกลับบ้าน บ่ได้เมือดอกมื้อนี้ ถ่าผู้หนึ่งแล้วก็ถ่าผู้หนึ่ง ได้เวลากลับบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า กลับบ้านก่อน